ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> ผมกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว คือหยุดไปนานเลยนะครับต้องขอโทษสมาชิกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเพราะว่า พอดีผมติดธุระไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานบางอย่างนะครับ เป็นงานเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ก็เลยไม่มีเวลา มา ลง YouTube ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เอาเป็นว่า ตอนนี้ภารกิจของผมก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็เลยมาทำเป็น YouTube ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจและคำ ฝากถามถึงนะครับว่าอาจารย์หายไปไหน คือ มันติดภารกิจจริงๆเลยครับไม่มีเวลาที่จะมานั่ง ลง YouTube ไปกับเพื่อนๆดู แต่ยังไงครับเดือนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมกลับมาแล้วแล้วก็ ผมก็จะมีสูตรใหม่ๆนะครับแล้วก็สูตรเก่ามาให้กับเพื่อนๆ เอาไปใช้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ เอามา ให้เป็น ของขวัญนะครับก่อนปีใหม่ ให้เป็นของขวัญเพื่อนๆก่อนปีใหม่ ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรมากก็มีเพียงแต่สูตร วิธีการคำนวณหวยรัฐบาลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณจริงๆนะครับเพื่อนๆที่ถามหากันขอบคุณมากๆจริงๆและเป็นห่วงว่าอาจารย์เป็นอะไรไปหรือเปล่า เปล่านะครับและอีกอย่างผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆ ที่หายไปโดยไม่ได้บอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ มาดูกันเลยครับเพื่อนๆมาดูกัน อันนี้มันเป็นสูตรเด่นนะครับซึ่งผมดึงมาจากสูตรเก่า เขายังเดินดีเดี๋ยวครับเพื่อนๆวิธีการคำนวณของเขาก็คือเราจะใช้ หลักหมื่นหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับของรางวัลที่1บวกกับหลัก10ของรางวัลเลขล่าง2ตัวนะครับ เหมือนกับวันที่1เดือน9ผมจะเริ่มทำให้ดูตั้งแต่วันที่1เดือน9นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆนะครับวันที่1เดือน9นะครับเลขที่ออก638 684เราใช้6หลักแสน3หลักหมื่น บวกด้วย6หลัก10ของรางวัลเลขล่างนะครับ ผลบวกออกมาได้เท่ากับ15นะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับได้เท่ากับ15แล้วเราเอาตัวท้ายมาเลยครับ5บวกเพิ่มไปอีกก็คือ6 7จะเป็นตัวเด่นในงวดต่อไปนะครับคือ5 6 7 เห็นไหมครับเลขที่ออก240 650นะครับเพื่อนๆเลขมันก็ยังเดินดีอยู่นะครับเลขมันก็ยังเดินดีอยู่ ดูต่อเลยครับสำหรับสูตรเด่นบนนะครับสูตรเด่นบน2405 240650 2ตัวออก42ผลรวมครับแสนหมื่นสิบ รวมกันแล้วได้เท่ากับ10นะครับก็คือดึง0ลงมาก็คือ012 012จะเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับเพื่อนๆ012งวดถัดไปงวดประจำวันที่1เดือน10วันที่1เดือน10 8 8 7 1 0 2ดูสิครับ มาครบเลย3ตัว012อันนี้มันเป็นตัวเด่นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เป็นเลขที่คัดหรือเลขที่ตัดมาแล้วครับมันเป็นตัวเด่นมันอาจจะมา1ตัว2ตัวหรือ3ตัวก็ได้ งวดประจำวันที่1เดือน10 8 8 7 0 1 0 2 แสนคือ8หมื่นคือ8 10เลขล่างก็คือ3 8บวก8เท่ากับ16บวกด้วย3เท่ากับ19ก็คือ9นับเพิ่มไปนะครับ9 0แล้วก็1นับเพิ่มนะครับเพื่อนๆนับเพิ่ม9 0 1พองวดประจำวันที่16เดือน10ปี59นะครับ5 7 1 9 4 0 9 4 7นะครับ เลขเด่นบน901มีเลข9นะครับมีเลข9เรามาคิดต่อกันเลยครับเรามาคิดต่อกัน5 7 1 9 4 7 2ตัวออก98 5บวก7เท่ากับ12 12บวก9เท่ากับ21อันนี้ผมแจกแจงให้เพื่อนๆดูเลยนะครับวิธีการคำนวณตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นในงวดถัดไป5บวก7บวก8เท่ากับ21ก็คือ1 1นับเพิ่มไปก็คือ1 2แล้วก็3พองวดประจำวันที่1เดือน11ปี59นะครับ7 8 5 4 3 8นะครับเลข3 1 2 3เลขเด่นของเรา มันมานะครับมาเข้าอีกแล้ว งวดประจำวันที่1เดือน11ปี59นะครับเราไปคิดในงวดถัดไปเลย7 8 5 4 3 8 7 8 5 4 3 8 2ตัวออก8 6นะครับเอา7บวก8เท่ากับ15 15บวกด้วย8เท่ากับ23มันคือ3นะครับเราดึงเฉพาะตัวท้ายมานะครับ3นับเพิ่มไปก็คือ4แล้วก็5นะครับ3 4 5จะเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับ ปองวดประจำวันที่16เดือน11ปี59นะครับ8 5 8 3 8 3นะครับ3มา2ตัวเลยรอบนี้ มาในหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย เห็นไหมครับ3เข้านะครับ เรามาดูซิว่านะครับว่างวดถัดไปงวดประจำวันที่1เดือน12เดือนธันวาคมเนี่ย ว่ามันจะมีเลขเด่นตัวไหนที่น่าจะมานะครับเลขเด่นในชุดไหนที่น่าจะมาก็คือเราใช้หลักแสน แล้วก็หลักหมื่นบวกกันนะครับ8บวก5 8บวก5ก็เท่ากับ13นะครับ13บวกด้วย หลัก10ของเลขล่าง2ตัวนะครับ รางวัลเลขล่าง2ตัวคือ4 4หลัก10ก็คือ4 8บวก5บวก4เท่ากับ17นะครับ เราเอา7ตัวเดียวนะครับ7 7นับเพิ่มไปคือ7 8 9เห็นไหมครับ7 8 9จะเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับ <coughs> เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปย้อนทำดูนะครับย้อนทำดูว่าเขาเดินดีมาทั้งหมดกี่งวดแล้วนะครับ คือตอนนี้ผมจะหาสูตรที่ให้เพื่อนๆคิดกันแบบง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนมากแล้วก็คือผมกับอาจารย์ก็ หาสูตรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วก็ เผื่อท่านใดนะครับเอาไปคิดเองก็ได้นะครับเพราะว่าสูตรพวกนี้มันเป็น เลขทางคณิตศาสตร์การคำนวณนะครับความน่าจะเป็น แล้วก็เราก็จะหาสูตรที่มันคิดได้ง่ายๆไม่ยากเกินสำหรับเพื่อนๆ คือสูตรทั้งหมดที่ผมได้ลงมาทั้งหมดเนี่ยบางครั้งบางคราวมันเป็นสูตรที่ซับซ้อน แต่สูตรซับซ้อนบางสูตรมันก็เกิดความผิดพลาดนะครับเกิดความผิดพลาดในบางงวด งวด2งวด3งวดเราก็ต้องหาสูตรใหม่กันมาแล้วก็จะเอามาเปิดเผยกับเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับเป็นแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับ สูตรพวกนี้นะครับสูตรพวกนี้เพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า มันเป็นความน่าจะเป็นนะครับเพื่อนๆมันเป็นความน่าจะเป็นของตัวเลขที่จะออกมานะครับ ไม่ใช่ว่าผมกับอาจารย์เนี่ยคิดอะไรมาแล้วก็ มันจะออกตามที่ว่าผมกับอาจารย์คิดนะครับ แต่ยังไงผมก็จะคัดสูตรที่มันคิดง่ายๆแล้วก็ มันเดินดีมานะให้เพื่อนกับเพื่อนๆนะครับ <coughs> แต่อย่างใดก็ตามนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับที่เป็นแฟน ของห้อง สูตรคำนวณนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ โปรดกด Subscribe ด้วยนะครับและกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณมากจริงๆมันซึ้งใจครับเพื่อนๆมันซึ้งใจ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ลงละ เพราะว่า งานมันรัดตัวเยอะจริงๆครับแต่ว่าเพื่อนๆขอมาสมาชิกขอมาผมก็ ไม่เป็นไร ผมคือที่ผมบอกครับผมอยากจะสนับสนุนอาจารย์ ให้ท่านมีรายได้ครับผมก็เลยต้อง พยายามหาอะไรให้แก เป็นงานนะครับเป็นงานไม่ใช่ว่าเป็นการคำนวณหวยอย่างนี้นะครับ แต่นี่มันเป็นงานอดิเรกนะครับเป็นงานอดิเรกซึ่งเราทำให้กับเพื่อนๆอาจารย์ก็ แบ่งปันสูตรมาเรื่อยๆผมเองก็คิดสูตรมาใหม่เรื่อยๆคือก็อยากให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนละครับไม่มีเจตนาอะไร แต่ผมขอฝากอะไรสักอย่างได้ไหมครับเพื่อนๆก็คือ ตอนนี้คืออาจารย์ ท่านได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับท่านได้เป็นตัวแทนจำหน่ายทุเรียนอบแห้งนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวยังไงในคลิป อาจจะเป็น ไม่กี่วันนี้แหละครับ เพื่อนๆก็ลองดูที่ว่า เพื่อนๆสนับสนุนอาจารย์ได้ไหมนะครับ ทุเรียนอบแห้งของอาจารย์แล้วก็มะม่วงอบแห้งนะครับ เป็นสินค้าจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะจากนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอฝาก <coughs> ให้เพื่อนเพื่อนพิจารณาด้วยครับ แล้วหลังจากสูตรเด่นบนนี้แล้วก็จะเป็นสูตร หลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยซึ่งก็ยังเป็นสูตรหลักร้อยของอาจารย์นะครับ ก็เดินเข้ามาตลอดนะครับก็ห่างไป2งวดแต่ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหลักร้อยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆสำหรับ เพื่อนๆที่ยังติดตามกันอยู่อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม